อุ๊ย ทำไมไฟดับล่ะคุณ บ้านอื่นเขาไม่เห็นดับกันเลย
งั้นพี่ไปดูคัทเอาท์ข้างล่างให้นะ รอแป๊บนึงนะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณ
<laughs> ไม่เป็นไรครับคุณ เพราะว่าเราใช้ไฟเกินขนาดตามมิเตอร์ที่เราขอไว้ ไฟมันก็เลยดับแบบนี้ละคุณ <laughs>
อ้าว แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงล่ะคะ
พรุ่งนี้คุณไปทำเรื่องที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะ ใกล้บ้านเรานี่แหละ ให้เขามาตรวจสอบเพิ่มขนาดมิเตอร์ให้ แล้วก็อย่าลืมเอาบัตรประชาชน แล้วก็ใบประกันการใช้ไฟฟ้า กับใบเสร็จค่าไฟฟ้าเดือนที่แล้วไปด้วยล่ะ
อย่างนี้ถ้าเพิ่มขนาดมิเตอร์แล้ว เราก็สามารถใช้ไฟฟ้าได้เต็มที่เลยสิคะ
ไม่ได้นะ ถึงเราจะเพิ่มขนาดมิเตอร์ แต่เราจะต้องประหยัดไฟฟ้านะ เพื่อเงินในกระเป๋าเราไง รวมถึงประหยัดพลังงานธรรมชาติอีกด้วยนะ คุณรู้ไหม
ไฟฟ้าสว่างทั่วทิศ สร้างเศรษฐกิจทั่วไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค